สวัสดีครับผมบอสนะครับจาก PB รถบ้านกัน A by PB Used Car นะครับวันนี้มาเจอผมต้นรุ่นครับผมราคาโดราคาดีจับต้องได้นะครับวันนี้ขอบอกเลยใครเห็นก็ต้องชอบมันคือ ISUZU MU7 Gold Series ซึ่งตัวนี้ขอบอกเลยเป็นเครื่อง 3,000 ถ้าใครอยากได้เกียร์ธรรมดาเอาไว้ขึ้นเขาลงห้วยนะครับ คันนี้เลยครับปี 08 ด้วยสภาพสวยรถบ้านซื้อสดไม่มีแวต และขอบอกเลยครับผมคันนี้สีดำด้วยโอ้โห มันครบเซตนะมันต้องโดนนะราคาถูกด้วยออกห้างเป็นล้านกว่าเหลือแค่นิดเดียวเองอย่ารู้ใช่ไหมเหลือเท่าไหร่มาครับเพื่อนๆคันนี้เขาบอกเลยสีดำสีดำของเขาเนี่ยผมตัดสีบอลเนี่ยผมว่าสวยโคตรสวยมากไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นี่มีไฟตัดหมอกครับผมกระจังด้านหน้า โฉม Gold Series ก็จะหน้าตาอย่างนี้ครับผมป้ายทะเบียนชลบุรีนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับด้านนี้และตัวนี้ผมขอบอกเลยว่า โอ้สวยอ่ะ สีคงมีเก็บมาแล้วดูแล้วแต่สีเก็บไม่ใช่แต่ชนแน่นอนและล้อแม็กนะครับดูก่อนเลย ล้อแม็ก ขอบ16หูหนามเตยยังมีแต่งูแต่แนวแนวแนวอยู่เลยประมาณนี้นี่ครับกุญแจเป็นดันนี้ มาต่อเลยดีกว่าบันไดข้าง โอเคแน่นหนา กระจกนี่ครับมองข้างไอ้กระจกไฟเลี้ยว และอย่างที่บอกครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Primo แล้วบอกเลยว่า SUV นั้นราคาที่จิ๊บจิ๊บเนี่ยโหหายากอยู่แล้วอยากรู้ใช่ไหมราคาเท่าไหร่บอกเลยครับคันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาที่ 329,000 มาจาก YouTube รถมือหนึ่งที่ 319,000 ถูกไหมล่ะยังไม่พอครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ยังอีก <coughs> คันนี้นะครับผม ซื้อสดไม่มีแวตยังไม่พอครับมีรับประกันเครื่องมันเกียร์ครับตามงานโชว์รูมด้วยยังไม่พออีกมีบริการฉุกเฉินฟรี1ปีเต็มๆรถฉุกเฉินคืออะไรครับอย่างเช่นรถมีปัญหาเขามายกให้น้ำมันหมดเขามาเติมให้แบตหมดเขามาจำให้อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศนะครับซึ่งที่ PB มีให้หมดเลย ดีไหมล่ะ แล้วบอกได้เลยว่ารถบ้านอย่างนี้มีมาเยอะแล้วครับมาสอยกันเถอะมาโดนเถอะมาดูกันต่อดีกว่าแน่นอนครับด้านนี้นะครับมีของเป็นโครเมียมนะครับผมตัวด้านนี้เวลาเปิดด้านนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนกดเปิดก่อน โอเค เป็นระบบโช้คอัพนะครับด้านนี้ความสวยงามมาดูนี่ครับนี่ สวยเลยดูได้ดูได้มาดูได้ดูได้โอเค แล้วบอกได้เลยครับว่าคันนี้นี่ต้องโดนจริงๆบอกได้เลยต้องโดนต้องโดนนี่ในการปรับรูปแบบนะครับผมนี่ตัวนี้จะมีของตัว <coughs> ชาร์จเรียกว่าชาร์จไฟก็ได้อะไรประมาณนี้ <coughs> และด้านนี้นะครับเวลาปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถพับเบาะด้านหลังขึ้นไปได้ด้วยครับหมายว่าเป็นทั้งเบาะนั่งก็ได้เป็นของตัวเก็บของเยอะขึ้นก็ได้กดวิธีนี้ครับผม เอ้ยไม่ใช่ดึงตัวนี้ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวล็อกอยู่ด้านนี้นะครับเรากดเข้ามาปั๊บ กว้างโคตร <coughs> สบายแล้ว ใส่ของได้เยอะมากๆครับ แน่นอนครับ รถ7ที่นั่ง ราคาแค่ 300,000 นิดนิด 301,000 ผมว่าควรโดนครับ มาต่อดีกว่า สีดำสวยอ่ะ จมูกดูดีมีชาติตระกูลเลยประมาณนี้ มาเปิดเลยดีกว่า มาเปิดเลย สวยงามครับ เป็นระบบเครื่อง VGS Turbo แล้วด้วยนะครับ iTech แน่นอนครับ VGS Turbo หมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงว่าอัตราการแรงม้านะครับ ดีขึ้น อัตราเผาผลาญดีขึ้น แรงขึ้น เกียร์ธรรมดาแน่นอนบอกเลยว่า ขึ้นเหนือล่องใต้ ลุย เดี๋ยวผมสตาร์ทดูเดี๋ยวเป็นไงบ้าง โอ้ วิ่งประมาณ120,000กว่าเองอะ เฉียบปะดูต่อดีกว่า มาครับ เปิดมา อัชชา เบาะหนังครับผมพร้อมเลย มี Airbag ABS นะครับ คู่หน้าเรียบร้อยแล้ว กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลอยู่ด้านนี้หมดเลยครับ กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับด้านนี้ ส่วนตัวด้านนี้นะครับ <coughs> พวงมาลัยหนัง โอเคเลย แล้วด้านนี้นะครับก็จะเป็นของตัวนะครับ ระบบ DVD นะครับ ระบบทัชสกรีนของ Kenwood นะครับ ด้านนี้ โอเค ใช้ได้เลย แอร์เย็นเจี๊ยบ เขาบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบ เย็นเลยอ่ะ มีกล่องใส่แว่นตา มีทีวีด้วยอ่ะ โอ้โห entertainment ครบ ซื้อไปเลย entertainment ครบตั้งแต่หน้ายันหลัง ลายไม้ผมสูง177หนัก78หัวไม่ติดนั่งสบาย โอเคอยู่ อ๋อ ไม่มีคนไม่มีที่สองอ่ะ คนนั่งมี ประมาณนี้ โอเค ลายไม้ให้ไปดูแบบว่า ลายไม้เนี่ยสมัยก่อนเขาจะไปคิดอย่างนี้กันนะครับ สมัยก่อนคิดอย่างนี้เลยลายไม้อย่างนี้เลย คิดกันอย่างนี้เลย นี่เลยครับ มา ด้านหลังดีกว่า แน่นอนครับ หน้าโอเคละ หลังต้องโอเคแน่นอนเว้ยเริ่มเปิดเซ็นทรัลล็อก เฮ้ยเดี๋ยวน็อกนี่ โอเค โอ้โห มีพรมให้ด้วย อันนี้พรมของศูนย์ตัวไอศูนย์ของ MU7 หรือ ISUZU เลยครับ scuff plate นี่ กว้างโคตร <laughs> อย่างกว้างอ่ะ <laughs> กว้างเกิน นั่งสบายครับนั่ง7คนได้แน่นอนครับสบายสบายเบาะหนังดูดีมีสตระกูลมีที่เท้าแขนโอเค และนี่ครับแอร์เขานะครับผม นี่ครับเป็นทางด้านนี้เลย เป็นแอร์นะ3ตอนนี่ครับข้างหลังก็มีด้วยหมายความว่าเราไม่ร้อนแล้วตั้งแต่หน้ายันหลังเลยไม่ร้อนแน่นอนขอบอกเลย โอเค อย่างว่าครับรถ7ที่นั่งราคา 300,000 นิดๆ 301,000 เนี่ยในตลาดมีไม่เยอะหรอกครับเกียร์ธรรมดาด้วยถ้าชอบคลิปนี้ครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ติ่งหนึ่งเพื่อภาคที่ต่อไปรถผมจอดบนสุขาภิบาล3เลยซอยรามคำแหง159มานิดเดียวจะเห็นช่วงเขียวๆ PB รถบ้านเกรด A เปิดทุกวันตั้งแต่9โมงถึง6โมงครึ่งนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าติดต่อผมทิ้งเบอร์ไว้ให้หรือโทรหาผมเบอร์ 0818033018 เดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ